เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และครั้งต่อมาเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสองครั้งทรงพระราชปฏิสันถารกับนายสุไลมานยาโม ศิลปินปัตตานี ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพวาด นำความปิติยินดีมาสู่พสกนิกรชาวปัตตานี ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อศิลปินชาวใต้ยิ่งนัก
ในนามศิลปินชายแดนใต้นะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับในวันนั้นได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าแล้วก็ถวายงานให้พระองค์ท่านซึ่งงานนี้สุไลมานก็เตรียม มาหลายเดือนนะครับเพราะว่าเราจะเขียนเกี่ยวกับในหลวงเคยเสด็จมาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่อง เรื่องเล่าของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ วันนั้นก็ได้ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าแล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยทรงประทับใจในภาพวาดชิ้นนั้นด้วยแล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยเห็นในผลงานก็คือเหมือนว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้ได้สัมผัสกับผลงานแล้วก็ได้เห็นว่าเนี่ยคนนี้อยู่เหมือนว่าพระองค์ท่านเนี่ยจำทุกคนได้แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ ภาคภูมิใจมากๆกับศิลปินคนหนึ่งที่วาดรูปพระองค์ท่านให้พระองค์ท่านเนี่ยได้สัมผัสกับความน่ารักของคนในพื้นที่ด้วยแล้วก็ ในวันนั้นเนี่ย ราชินีเองก็แซวว่ารอบนี้ตกเฟรมนะ พระองค์ท่านเลยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าให้สุไลมานเขียนใหม่ให้มีราชินีด้วยแล้วก็ปีถัดมาเนี่ยสุไลมานก็เขียนรูปราชินีแล้วก็ทำให้ มีการแซวด้วยว่ารอบนี้ไม่ตกเฟรมแล้วนะแล้วก็มีการหัวเราะด้วยเสียงพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ท่านเลยแล้วก็ในวันนั้นก็คือเป็นอะไรที่โอ้โหมีความสุขมากๆแล้วก็ได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้ได้พูดคุยกับพระองค์ท่านเนี่ยเป็นบุญวาสนาของตัวเองด้วยแล้วก็เหมือนว่าเราเป็นวันที่ดีของสุไลมานเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของศิลปินวาดรูปก็คือได้เข้าเฝ้าได้ถวายงานให้พระองค์ท่านนะครับ ก็ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยพระองค์ท่านได้เซลแล้วก็พูดคุยกับสุไลมานเนี่ย ทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังบวกที่พระองค์ท่านเนี่ยส่งให้สุไลมานเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ย ลงมาจากมัสยิดพระองค์ท่านบอกว่าเห็นตั้งแต่ไกลแล้วว่างานชิ้นนี้สวยมากแล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยเดินเข้ามาหาสุไลมานแล้วก็พูดคุยเดี๋ยวโหมันทำให้โอ้ใจฟูเลยเพราะว่าช่างวาดรูปคนหนึ่งเนี่ยได้ได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเราเราเองเนี่ยไม่ได้คิดไม่เคยคิดเลยว่า การที่ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านเนี่ยมันไม่เป็นเป็นเรื่องที่ ยากมากนะครับแล้วก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านแล้วก็ ถวายงานให้พระองค์ท่านเนี่ยรู้สึกเป็น อะไรที่ มีมีกำลังใจในการทำงานต่อไปครับ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบสุไลมานก็พยายามทำ กิจกรรมในสตูดิโอเนี่ยเหมือนให้เด็กๆในพื้นที่ไทยพุทธมุสลิมมาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็เขียนรูปในหลวงที่ตัวเองชอบประทับใจแล้วก็เหมือนว่าเราได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันแล้วก็ ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยงานศิลปะเนี่ยสามารถ นอกจากเยียวยาตัวเองแล้วแล้วก็มันสามารถทำให้ คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นพระองค์ท่านเนี่ยส่งงานอะไรบ้างในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ อนาคตข้างหน้าเนี่ยสุไลมานจะตั้งเป็นหอศิลป์นะครับแล้วก็พยายามทำเป็นหอศิลป์แล้วก็ เป็นสถานที่เหมือนว่าเรามีอาคารเทิดพระเกียรติด้วยเหมือนว่าเก็บประวัติของพระองค์ท่านเนี่ยมาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยใช้งานศิลปะเป็นสื่อตรงนี้อยากให้ทุกคนได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านอะไรแบบนี้ด้วยขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานอยู่คู่ปวงชนชาวไทยตลอดไป